ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนมากินส้มตำกันอีกแล้ว นี่ตำอะไรเหลาอะไร ส้มตำ
ตำ
ตำรวมทะเล
ปูม้าหอยแครงกุ้งสด
ตำปูม้าหอยแครงกุ้งสดนะเพื่อนๆร้านแซ่บนัวมากันถาดใหญ่ๆ เสร็จงานมาก็อยากกินเผ็ดๆ กินไหม แจกอาวุธ มาเพิ่มแล้วเนื้อทอด มันเพียบ ผักแก้มก็มา นี่ ต้มแซ่บเนื้อก็มี เป็นไงเพื่อนน่ากินไหม ต้มแซ่บเนื้อ โอ้ทีเด็ด อร่อยนะเพื่อน ซดน้ำไปโล่งเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวรอ ลาบเนื้ออีกหนึ่งอย่าง ลาบเนื้อสุกไม่ขมมาแล้วนะเพื่อนๆ ขนมจีนมาแล้ว นี่น้ำจิ้ม จิ้มแจ่วนะ ผักแกมก็มา ไปขออนุญาตลุยก่อนดีกว่านะ เป็นไงวันนี้ตำอร่อยนะแม่นะ ไปลุยก่อนนะเพื่อน น่าทานมากนั่นเพื่อนนะ กับขนมจีนนะโอ้ยอร่อย แซ่บอีหลี หอยแครงเน้นๆกันเลยนะ <coughs> ต้มแซ่บอร่อยนะ โล่งดิสดแล้ว เพื่อนๆดูเนื้อทอด มันย่อง นี่ ตำปูม้ากุ้งสดอร่อยนะ ลาบเนื้อทีเด็ด แล้วก็ จบด้วยขนมจีน ไปจัดไปลุยก่อนแล้ว นี่นะเจ๊หมูเอาขนมจีนมาใส่ นะถ้าเป็นเหมือนซั่วนะเพื่อนนะ ทีเด็ด <coughs> ทีเด็ดทีเด็ด เฮ้ยลุยก่อนดีกว่านะ ขนมจีนหมดเราก็ต้องตบด้วยข้าวเหนียวนะ แล้วก็น้ำปลาร้าหอมๆ อร่อยๆ นะ ไป อิ่มแล้วเราก็กลับนะ เรียบร้อย ร้านแซ่บนัวร์นะครับเพื่อนๆ นะ ก็อยู่สายล่าง อร่อยนะครับนะ ร้านอยู่สายล่างเลยนะเพื่อนๆ นะ ถนนราษฎร์บำรุงซอย 3 นะครับ อันนี้อร่อยครับ แซ่บนัว อิ่มเลยเลย บางบีอิ่มนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะ ก็อยู่ประมาณกี่ร้อย เดี๋ยวรอถามเจ๊หมูดูนะว่าเท่าไหร่นะ ร้านก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นะ เราก็มากันบ่อยแล้วนะ วันนี้มาเจ๊หมูสองคนนะครับนะ วันนี้ก็มีเมนูด้วย กุ้งแช่น้ำปลานะ 120 บาท 440 นะ มื้อเมื่อกี้ก็ 440 บาทนะครับ แซ่บนัวร์นะ ก็ราษฎร์บำรุงซอย 3 นะครับเพื่อนๆ นะ สายล่างจังหวัดระยอง อ่ะ เดี๋ยวบีกับเจ๊หมูต้องเดินทางกลับก่อนนะ บีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วย ไปแล้ว แซ่บนัวอิ่มกลับบ้านนอน